ถามอะไรต่อนะลืมแล้ว
ก็ อ๋อก็คือในเอาง่ายๆว่าการที่เราจะก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนหรือว่าซื้อหุ้นกู้สักตัวหนึ่งหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์สักตัวหนึ่งเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราลงทุนตรงนี้เราในฐานะเจ้าหนี้ใช่ไหมคะก่อนที่เราจะตัดสินใจเนี่ยเราจะต้อง รู้ เทคนิคหรือว่าต้องตระหนักถึงอะไรที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะเอาเงินไปให้เขาหรือว่าที่เราจะเลือกลูกหนี้ที่ดีสำหรับเราอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คือผมว่าช่วงนี้นะช่วงวิกฤตหลายคนก็เคย เห็นธนาคารเจ๊งมาเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วดอกเบี้ยมันก็ถูก
ค่ะ
นะ เช่นได้แค่ 1% แต่ถ้าดูจากเส้นสีเขียวเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็ยังได้มากกว่า 1% เนี่ยก็เป็นบริษัทอาหารด้วยซึ่งโลกกำลังขาดแคลนช่วงนี้ก็น่าจะดีน่าจะอยู่ดีกว่าแบงค์นะแบงค์เดี๋ยวนี้เสียมาแน่เดือนมกรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจซึ่งผมคิดว่ามันแล้วแต่คนนะต้องคิดซะว่าถ้าเงินเนี่ยมันหายไปอย่างเช่นเขาเจ๊งหรือว่าอีก100 ปีเนี่ยเราไม่อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ถือว่ามันนิดหน่อยนะมันก็ น่าจะซื้อนะแต่จะให้เข้าใจว่าอันนี้มันมีเงื่อนไขอยู่2อันหลักๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ถ้าหากว่าจากต้องการทราบรายละเอียดข้อมูลของหุ้นกู้แต่ละตัวหรือตราสารหนี้พันธบัตรอะไรแต่ละตัวอย่างเงี้ยเข้าไปดูที่ WealthMagik Insight ได้ใช่ไหมคะ
ดู WealthMagik Insight หรือ Bond Insight
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็จะมีข้อมูลหุ้นกู้ให้นักลงทุนรายย่อยได้ศึกษาได้พิจารณาก่อนตัดสินใจเลือกลงทุนนะคะทีนี้สุดท้ายค่ะอาจารย์คำถามฉันขอ อาจารย์จิมีอะไรจะฝากเกี่ยวกับให้นักลงทุนรายย่อยไหมคะในการที่เราจะเลือกลงทุนใน Perpetual Bond แต่ละตัวแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ
เราใช้หัวข้อว่านักลงทุนต้องคำนึงถึงอะไรนะฮะ
ค่ะ
ขั้นแรกก็คือต้องรู้ว่าความเสี่ยงนี่อยู่ที่ไหนต้องอ่านให้เข้าใจหมดเลยฮะเช่นความเสี่ยงก็คือ มันขายออกไม่ได้ขาดสภาพคล่องนะ
ค่ะ
แล้วยังมี default risk อีกเช่นคุณไป
อืม
ซื้อเป็น perpetual bond ของอสังหาเนี่ยเราก็รู้ว่าอสังหาช่วงนี้
น่ากลัว
ลำบากอาจจะเอาไว้ก่อนหรือไปซื้ออสังหา เก่าดีกว่าเพราะว่ามันสร้างเสร็จแล้วดีก็ไปซื้ออสังหาใหม่ไม่รู้มันจะขึ้นไม่ขึ้นว่าผลตอบแทนที่ได้จากที่เขาให้อะ กับที่เราคำนวณคร่าวๆเนี่ยมันคุ้มกับความเสี่ยงหรือเปล่าอันที่3คือว่าจะลงทุนเท่าไหร่ถ้าคุณมีเงินเยอะคุณลงไป10 ล้านคิดว่า10 ล้านเนี่ยละลายแม่น้ำไปเนี่ยไม่เป็นไรคุณก็ลงไปแต่ถ้าคุณมีเงินล้านหนึ่งแล้วคุณไปลงล้านหนึ่งหมดเนี่ยนะ ผมก็ไม่แนะนำแล้วต้องอย่าไปเชื่อคนมาขายของนะฮะมากเพราะว่า
ค่ะ
เขาเป็นฝ่ายแล้วต้องเข้าใจคนมาขายของเนี่ย เขาเป็น underwriter เขาเอาของมาขายเขาก็อยากขายใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ผมว่า ฝ่ายนักลงทุนไม่ค่อยมี WealthMagik เราเนี่ย จะพยายามมองนักลงทุนเป็นหลัก ให้เข้าใจว่ามันคืออะไรนะฮะแต่จะลงหรือไม่ลงเนี่ยท่านต้องตัดสินใจเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปเชื่อคนอื่น
เหมือนอย่างคาถาที่เราที่ท่องกันเสมอเลยในพวกกลุ่มทีมของเราคือ WealthMagik เนี่ยว่าดูแลเงินเสมอตนนั้นไม่มีใช่ไหมคะคือไม่มีใครเนี่ยที่จะดูแลเงินเราได้ดีเท่าตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะควักเงินจากกระเป๋าเราออกไปเนี่ยพิจารณาดีๆศึกษาหาข้อมูลดีๆซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปดูใน WealthMagik ได้นะคะว่าเรามีทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างเซิร์ฟให้คุณสุดท้ายคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจเองนะคะ
ผมก็มีคาถาหนึ่ง
อ้าวเหรอคะอาจารย์
ในฐานะผู้ออก
ค่ะ
คาถานั่นก็คือเป็นนักการเงินต้องใช้เลยเรียกว่าคาถา OPM
OPM
นะทราบไหม M OPM ย่อมาจากอะไร ฮะ ก็ other people money ไงพยายามใช้เงินคนอื่น
อ๋อ
ฮะอันนี้เขาถึงออกหุ้นกู้ชนิดมาฮะ นักธุรกิจเขาต้องการใช้เงินคนอื่นเขาไม่เอาเงินพ่อเงินแม่มาใช้แล้วฮะ เก็บไว้ นะฮะ
ค่ะ
งั้นเราชักไปคนละทางกันเลยนะ
อะไร <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวผมสรุปง่ายๆอีกทีนะฮะมีอยู่ 3-4 ประการนะในการตัดสินใจในการลงทุนปัจจุบันนะก่อนซื้อต้องเข้าใจว่าคูปองที่ได้เนี่ยพอเพียงกับที่สิทธิ์ที่เขาเอาไปจากเราหรือเปล่า2อย่างถ้าไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ก็มาปรึกษาเราได้นะอันหนึ่งก็คือว่าถ้าดอกเบี้ยมันสูงเนี่ยมูลค่ามันก็ลดลงจะขายออกก็ขาดทุนอีกอย่างหนึ่งตามหลักตราสารหนี้คือถ้าดอกเบี้ยลงเนี่ยมูลค่าเราจะสูงขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอดอกเบี้ยลงเนี่ยเขาก็จะคอเราก็จะไม่ได้ 5% ยาวเดี๋ยวเขาก็เอามาคืนเรา
ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีอย่างน้อยได้เงินต้นคืนก็ดอกเบี้ยจำนวนหนึ่ง แต่ถ้าทำต่อไปเรื่อยๆนะก็ถือเรื่อยๆไม่ขายหรือไม่อะไรดอกเบี้ยคงที่คุณก็อาจจะเจอเขาล้มละลายนะฮะหรือว่าเลื่อนการจ่ายดอกเบี้ยไปเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมอยากจะให้ระวังจุดหนึ่งนะฮะองค์กรที่ทำ pricing agency หลายๆแห่งเนี่ยก็จะเอาแค่ราคาพาแล้วมาให้แต่จริงๆไม่เคยคำนวณหาไอ้ option ที่พรีเมียมที่จ่ายให้เขาเลย2อันเนี่ย ไม่ได้บวกเข้าไปเลยเพราะฉะนั้น pricing ที่ดู จากแบงก์มาเสนอหรือว่าคนกลางอื่นๆต้องระวังนะอย่าไปเชื่อแล้วก็ผมแนะนำเลยนะฮะถ้าเขาเอา
ค่ะ
call option นะ ผมบอกเลย investor ถ้าเศรษฐกิจอนาคตนี่ต้องเอา put option put option คืออะไรก็คือสิทธิ์ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะฉันคืนเงินฉันขอเงินคืนก็ fair enough นะฮะคุณเอา call option ไปฉันขอ put option ไป
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือ
ค่ะ
ประเด็นที่ สำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ท่านจำไว้นะฮะ 3-4 อย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้มันก็ คิดให้ดีนะครับคราวนี้ก่อนจบเนี่ยฮะ ถามว่ามีทางเลือกอื่นไหมถ้าไม่ซื้อไอ้ตัวเนี้ยอ๋อมันมีครับ สมัยก่อนนี่ปตท.สผ.นะฮะ ก็เคยออก Century Bond อายุ100 ปีนะอันนี้อายุแน่นอน100 ปีไอ้ตัวเมื่อกี้อาจจะเกิน100 ปีอาจจะอยู่ได้50 ปีนะฮะก็ดูซิว่าตลาดรองเนี่ยบอนด์100 ปีเนี่ยเขาให้ยิวที่เท่าไหร่ในตลาดหรือถ้าไม่แน่ใจนะฮะก็ซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะฮะ50 ปีนะฮะซึ่งจริงตอนนี้มันเหลือ46 ปีแล้วถ้ายังมีในตลาดรองคุณก็ดูยิวเท่าไหร่ตัวยิวตอนนี้มันตกมากเลยอยู่ขนาดนี้
อืม ค่ะแต่ก็ปลอดภัย
ก็ปลอดภัย
ค่ะ
หรือเขาบอกว่ามันเป็นกึ่งหนี้กึ่งทุนนะฮะก็ทำไมไม่ไปซื้อหุ้นบริษัทตรงเลยครับง่ายดีอยากขายก็ขายออก exit door ไม่มีผมบอกว่าลำบากมันเหมือนเราเข้าบ้านนะฮะมีทางเข้าแต่ไม่มีทางออกนะอันตราย บ้านฝรั่งนี่เขาจะมีทางออกหลังบ้านเสมอนะครับ
ค่ะ
คราวนี้คุยมานี่ก็รู้สึกจะ ฟังดูแล้วเป็นไง positive negative ดีไม่ดี
ก็ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านนักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยคิด ว่าเรารับได้แค่ไหนในมุมของ positive คิดว่าโอเคก็ลงทุนไปแต่ถ้าสมมติคิดว่าตรงนี้เราควรจะต้องระวังหรือว่ามีอะไรที่มากระตุกให้เรารู้สึกว่าเราต้องพิจารณาเยอะๆก็ลองดูดีๆอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้สิ่งสำคัญคือในการที่จะเลือกลงทุนใน Perpetual Bond หรือหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์เนี่ย นอกจาก อะไรนะคะเรตติ้งศักยภาพ
Rating Liquidity การจ่ายคูปอง
แล้วก็ใช่
ความมั่นคงของบริษัท
ความมั่นคงของบริษัทนั้นด้วยใช่ก็ลองใช่ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันนะคะ
เขาจะเจ๊งไม่เจ๊ง อีก100 ปี ครับผมพยายามหาข้อดีนะมันก็พอมีบ้างนะ
ค่ะ มันต้องมีสิคะ
ฮะก็คือมันเหมือนเราเป็นเจ้าของกิจการนะ
เราเป็นเจ้าหนี้
ที่จริงเราเป็นเจ้าหนี้แต่เขาพูดให้เราฟังแล้ว happy ว่าเป็นเหมือนเจ้าของกิจการนั่นคืออะไรถ้า
ค่ะ
ไม่มีกำไรนะฮะก็ไม่ได้เงินปันผลก็ไม่ได้ดอกเบี้ยหรือคูปองนะ
ค่ะ
และอันที่สองก็คือว่าท่านอาจจะได้คูปองนะมากกว่าจากเงินปันผลก็ได้เพราะกำหนดแน่นอนเช่น 5% 6% 7% แล้วสิ่งสุดท้ายนะฮะคุณอาจจะต้องได้เรียนรู้ว่าความตื่นเต้นจากถือตราสารนี้มันเป็นยังไงคืออาจจะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงหน่อยนะฮะถ้า
ค่ะ
conservative ไม่แนะนำให้ซื้อนะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตนะฮะ เรียกไอ้หุ้นกู้ชนิดเนี่ยผมตั้งเองนะไม่เกี่ยวใครนะไม่ เป็นDragon Bond นะฮะบอลมังกรไฟนะฮะ genetic ก็คือว่าเวลามันบินสูงคือดอกเบี้ยสูงเนี่ยนะเราก็จะขายออกก็ขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อดอกเบี้ยต่ำมีกำไรก็ขายไม่ออกนะฮะ
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆก็ต้องตายตามกันนะฮะคืออยู่ในบริษัทนี้แล้วนะฮะ แต่คิดเสียว่าทำให้ท่านเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าหนี้ในคนคนเดียวกันแต่ก็ยังมีคำถามอีกว่ามันจริงหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าที่เขามายกเราอยู่ที่ว่าเป็นเจ้าหนี้มาเป็นผู้ถือหุ้น
อืม
เรื่องของกิจการผมว่า ท่านไปคิดดูเองนะครับ
เพราะเขาก็ต้องพูดดีๆอยู่แล้วเพราะเขาจะมาเอาเงินในกระเป๋าเราใช่ไหมคะ
สุดท้ายนี้ก็เป็นความเห็นทางวิชาการนะฮะแล้วก็เราพิสูจน์ได้นะเป็นวิทยาศาสตร์นะมีสมการคำนวณให้นะฮะว่าทุกอย่างนี่ไม่ได้เอามาจากความรู้สึกนะครับเพียงแต่ว่าของพวกนี้ มันไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยนะต้องดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะก็โอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์จิระพลมากๆนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับทั้งเรื่องของ Perpetual Bond หรือว่าตราสารหนี้ชั่วนิรันดร์กับทางทีม WealthMagik Channel นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตเราจะได้รับความรู้อะไรดีๆเกี่ยวกับทางด้านการเงิน กับอาจารย์จากอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับยินดีครับสวัสดีครับ